ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง สวัสดีครับทุกท่าน ป้างคอมสารคดีคลิปนี้จะพาท่านไปเที่ยวชมธรรมชาติ เนื่องจากวันนี้นะครับผมก็ไปวัดพระลานจิก หลวงพ่อเล่าว่านะครับ ที่ในป่ามีผีเสื้อเยอะมากนะครับ วันนี้ก็เลยออกเดินทางกันนะครับ ชวนคณะญาติธรรมที่ไปวัดนะครับ เดินออกไปสำรวจป่า สำรวจผีเสื้อ
คุณนายทำไมเดินตัวเบาจัง
ระหว่างทางนะครับ ก็พบกับผีเสื้อ แต่ตรงจุดนี้นะครับหลวงพ่อว่ายังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ถึงจะบอกว่ายังไม่มาก ผมก็ว่ามากอยู่นะครับ เพราะว่าปกติแล้วจะเห็นผีเสื้อที่บินอยู่กับพื้นนะครับ กินน้ำดูดกินน้ำดูดกินแร่ธาตุจากความชื้นนะครับ แต่ในป่าที่โบกโบยบินเต็มผืนป่าแบบนี้ ก็ไม่ค่อยที่จะพบเห็นได้บ่อยนักนะครับแล้วก็มาถึงนะครับ ตรงจุดที่มีผีเสื้อเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร่องน้ำนะครับในป่า เป็นร่องน้ำที่มีน้ำไหลเอื่อยๆ ไหลลงมาจากภูเขาลูกที่เป็นเขาลูกผาตามุมนะครับ เยอะมากนะครับ เป็นผีเสื้อชนิดเดียวกันนะครับ ผมก็ยังไม่สามารถที่จะแยกแยะออกได้ว่าเป็นผีเสื้อชนิดไหนนะครับ ก็จะคล้ายๆกับผีเสื้อจรกานะครับ ตระกูลผีเสื้อจรกา แต่ก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าจะเหมือนกับผีเสื้อจักรพรรดิที่เคยอ่านในหนังสือ National Geographic หรือไม่ อันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่ชัดนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่มีความรู้ในเรื่องผีเสื้อมากมายนักนะครับ ใจกลางผืนป่าตรงนี้นะครับ อากาศค่อนข้างดีนะครับ ไม่ร้อนมากเกินไปนะครับ ป่าค่อนข้างที่จะหนาทึบ คณะที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับ ก็รู้สึกตะลึงนะครับ กับความมากมายของผีเสื้อกับความอลังการของมันนะครับ ที่โบกโบยบิน ส่วนหนึ่งก็เกาะอยู่บนใบไม้อยู่บนต้นไม้ก็มากมายเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งที่เกาะอยู่บนใบไม้แล้วก็ที่โบกโบยบิน วันนี้ที่มาวัดนะครับก็มาจังหันกันตามปกตินะครับ แล้วหลวงพ่อก็ เปิดภาพผีเสื้อให้ดูนะครับ ก็เลยอยากขึ้นไปดูนะครับ พอดีวันนี้ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลดงรักนะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นายนิติกรธรรมพรนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงรัก ท่านก็ได้เดินทางขึ้นมาด้วยนะครับ
ได้มาเที่ยวป่าดูตามหาผีเสื้อที่วัดป่าพลานจิก คือว่าเป็นล้านล้านตัวนะครับ ในป่าพลานจิกวัดนี้ ก็พาท่านคุณนายและเจ้านายก็ทาง กลุ่มในบ้านในวัดป่าพลานจิกได้มาชมป่า สรรหาธรรมชาติที่วัดป่าพลานจิกครับผม
ตัวนั้นตัวนี้
นั่น
เออ
กำลังถ่ายทำละครแล้วภูมิกับ กำลังทำเฮ้ย ละคร
เฮ้ยละอเด้อ เออนั่น นี่
ที่ผาตามุมลืมผาตามุมนี่ป่าผาตามุม
ผีเสื้อนับล้าน
ครับ นับล้านตัว โอ้นอนแมงบ่งมันเยอะนี่นอนเนาะ
โอ้ยบัดมาคือจะเป็นตาย่านคัก
ไหน ก็เองทาน
เอ้า
นี่ก็ตั้งเก้าหนึ่งเป็นตั้งเก้า
ก็ตั้งเก้า จากนอนนะ
ผีเสื้อมันก็เป็นตัวหนอนแบบ
คือสิเต็มใบใหม่แล้ว
เป็นเงินเอาเลย
ให้หลวงพ่อถ่ายทำตรงไหนอยู่
มันพออยู่ในป่า เราจะตึกมา
อะไรมาแต่เจ็ดอะไรมา
เราถ่ายดังโทรศัพท์นะสละละอเนาะ
สถานการณ์ของธรรมชาติมัน ถ่ายนาบ้าน
มอง หลวงพ่อเราไปอัดคลิปก็ เงียบสงัด
ละอที่มันก็
นะ นี่คือเป็นการเนาะ
แต่เจ็ดไล่มาแล้ว
จริงๆหนอนมันคงจะเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเยอะ
ตอนมันยังไม่เป็นตอนนี้
โอ๊ยบายละนะ
รอยังมันสิไป
จากนั้นพวกเรานะครับชาวคณะ ญาติธรรมนะครับ ก็ได้ออกเดินทาง จากจุดดูผีเสื้อนะครับ แล้วก็ระหว่างเดินทางกลับนะครับ ก็จะมีจุดชมวิว ที่สามารถที่จะแวะเข้าไปอีกได้นะครับ แต่ต้องขึ้นภูเขานะครับ เดินทางไปอีกประมาณสัก 1 กิโลนะครับ แต่ก็ไกล รู้สึกว่าไกลพอสมควรแล้วก็เป็นทางปีนเขาด้วยนะครับ ทางค่อนข้างที่จะชัน แต่เจ้าหน้าที่ ก็ทำบันไดไว้นะครับ เป็นบางจุดบางจุดนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปชมวิว แล้วก็มาถึง ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทาง สำหรับจุดพักนะครับ จุดพักก่อนที่จะขึ้นเขานะครับ เป็นจุดอะไรนะครับ
จุดพักใจครับ จุดพักเตรียมใจ ของผาตามุม ใครจะขึ้น ใครจะลงก็อยู่จุดตรงนี้จนจุด พิจารณา
ครับ ยอดเยี่ยมครับ
ยอดเยี่ยม
อ้าว
แต่นี้มัน
ยังไงเด้อบัดนี้
ไปค่ะหนูดันอยู่ ดันอยู่ค่ะดันอยู่ไปเลยค่ะ
ทำพักใจยัง พักใจ
ขึ้นก่อน แต่ก่อนดึงสายอย่างนี้แหละ
ใจปัดคานขึ้นแล้ว
คานขึ้นแล้ว
ออกกำลังกายเต็มที่นะ
เราให้ขึ้นก้าวน้อยๆอย่าเบ่งขึ้นเบาๆขึ้นตัวเบาๆ
หาคนนวดขานะคะ
หัวใจทำงานดี
ใจทำงานดี
ขึ้นตัวเบาๆ อันนี้ว่าปลาวาฬ
นี่ก็เป็นภาพวิวนะครับ ระหว่างเดินขึ้นภูเขานะครับ ตอนนี้ ภาพวิวตรงนี้ยังไม่ถึงจุดสูงสุดของภูเขานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางขึ้นมาถึง ยอดสูงสุดของภูเขาแล้วนะครับ อยู่บนสันเขาแล้ว ซึ่งก็จะมีลานให้เดินนะครับ เดินชมวิวทิวทัศน์ ทั้งด้านบนภูเขาแล้วก็มองไปรอบๆภูเขานะครับ เป็นจุดชมวิว เป็นจุดไคลแม็กซ์นะครับของผาตามุมแห่งนี้นะครับ หากท่านต้องการเข้ามาเที่ยวชมผาตามุมนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยสาลานะครับ ก็จะมีเพจของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยสาลาก็มีอยู่นะครับ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตรงที่ฐานมังจาฐานทนำเจน ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะ กางเต็นท์พักได้
สิงห์ได้มาเยี่ยมชมนก และก็ได้ขึ้นผาตามุมได้มีทางเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าได้มาช่วย ดูแลความปลอดภัยในการขึ้นมาเพื่อชมผาตามุม เป็นของดีของจังหวัดศรีสะเกษของอำเภอภูสิงห์และแหล่งจุด ตรงน้ำ ต้นน้ำห้วยศาลาและวันนี้มาเที่ยวชมผาตามุม เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับ ขอประชาสัมพันธ์ถึง พี่น้องแฟนเพจทุกท่าน ถ้าอยากมา เที่ยวชมผาตามุมก็มาได้ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาอำเภอภูสิงห์ตำบลดงรัก จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณมากครับ